สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกนกนอกกรงทุกท่านนะครับวันนี้พามาเยี่ยมชม ไข่นกคุ้ม ปรากฏว่า รอบก่อนนะครับ ทิ้งตั้งตะกร้านะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเชื้อนะครับฟักมาตั้งแต่วันที่ 10แล้วก็วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10มี2ชุด ชุดแรกวันที่ 9 ปรากฏว่า20ฟองมีเชื้อ8ฟอง ชุดที่ 2วันที่ 10 20 ฟองเช่นกันคนละเจ้า มีเชื้อแค่5ฟอง นะครับแต่คือชุดหลังนะครับ ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับ คือเขาก่อนที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับเขาบอกว่า ไข่ ฟักออกไม่ถึง7ตัวเขาจะส่งชุดใหม่มาให้ แต่ทันทีที่ผมตรวจ ส่องดูเชื้อนะครับส่องดูเชื้อปรากฏว่ามันมีเชื้อแค่5ฟอง นะครับผมก็เลยแจ้งเข้าไปนะครับวันนี้ผมได้รับมาแล้วนะครับชุดที่2นี่คือเขาส่งให้ฟรีเลยนะครับคือร้านนี้ถ้าใครสนใจนะครับคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เป็น Facebook ให้ ของเขาให้นะครับเพราะว่ามีการบริการที่ดีนะครับไม่เรียกเก็บเงินรอบ2นะครับไม่มีค่าจัดส่งในรอบที่2ที่เขาส่งเคลมมา20ฟองเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารอบก่อน20ฟอง มันก็คงออกไม่ถึง7อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีเชื้อแค่5ฟองตอนนี้ก็ฟักมาประมาณ13วันแล้ว13วันมีเชื้อแค่5ฟองก็แสดงว่าไม่ถึง7ตามที่เขากำหนดทันทีที่ผมแจ้งเขาก็ไม่ได้ขอหลักฐานอะไรนะครับแค่ผมแจ้งเข้าไปเพราะว่าเราก็แจ้งจริงๆเพราะมันไม่มีเชื้อจริงๆเขาก็ส่งให้มาวันนี้มาถึงแล้ว นะครับผมแจ้งเข้าไปเมื่อวันที่12นะครับวันที่12วันที่11นะครับวันที่11ผมส่งเชื้อเมื่อวันที่11นะครับ ส่งเสร็จผมก็แจ้งวันที่12ก็บอกว่าส่งแล้ววันนี้วันที่13วันนี้วันที่23นะครับเมื่อวันที่21ส่งเชื้อ วันที่22ก็จัดส่งวันที่23มาถึงแล้วนะครับนี่ผมกำลังจะเอาตัวใส่ตู้ฟัก ไข่นกคุ้มสีนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกนะครับยังไม่มีการเจาะก็เหลืออยู่2ชุดก็เหลืออยู่13ฟองนะครับ13ฟองที่มีเชื้อที่แบบ คาดว่า13เนี้ยน่าจะ 100% ทั้งหมด ครับเพราะว่ามีเชื้อมี เส้นเลือดกำลังเกาะเป็นก้อนอยู่นะครับซึ่งผมก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอก็ไม่สามารถที่จะมาส่องเชื้อให้ดูได้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ทีหลังนะครับว่าภาพ เชื้อ ไข่ที่มีเชื้อเป็นยังไงไข่ที่ไม่มีเชื้อเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาเอา20ฟองนี้นะครับเป็นวันที่23เริ่มเข้าตู้นะครับแล้วเรามาส่องเชื้อกันพร้อมกับติดตาม13ฟองที่เหลือ ว่า ลูกนกคุ้มสีนะครับหรือนกคุ้มอเมริกาเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นยังไงผมเองก็ยังไม่เคยเลี้ยงผมเองก็ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆจริงๆเห็นแต่ในการ ในคลิปใน YouTube หรือว่าในภาพของใน Google นะครับเห็นแต่ภาพสีภาพอะไรอย่างนี้นะครับว่าตัวผู้ แบบไหนตัวเมียแบบไหนแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวจริงๆเป็นยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยจับยังไม่เคยต้องยังไม่เคยเลี้ยง ถ้าท่านไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับนกคุ้มนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกับช่องนอกกรงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ จากอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของตู้กกนะครับ อุณหภูมิของตู้กกนะครับผมจะตั้งไว้ที่37องศานะครับ37องศานะครับแล้วระบบมันจะไปตัดที่ 37.5 นะครับซึ่งจะ ไม่ถึง38นะครับ มันจะไม่มีความร้อนที่แบบ อบอ้าวแล้วหรือไม่พุ่งนะครับอุณหภูมิก็จะตัด นะครับจะตัดทันทีที่ 37.5 นะครับส่วนความชื้นนะครับท่านสมาชิกอาจจะไม่เห็น ความชื้นตอนนี้ในขณะนี้นะครับอยู่ที่ 63% นะครับซึ่งถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งอุณหภูมินี้นะครับ กับ เปิดความชื้นประมาณนี้นะครับผมเคยฟักออกนะครับเคยฟัก ไข่นกกระทาฟักไข่นกเขา ฟักไข่นกเขาก็มีไข่นกเขาใหญ่ นกเขาไฟลูกนกเขาชวา นะครับที่เรามาฟักแล้วก็ ไข่นกกระทานะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับสำหรับตู้ฟักแบบ อะไรแบบพร้อมใช้งานในบ้านนะครับเล็กๆถ้าเกิดเป็นการฟักไข่ของไก่ไก่นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-50 ฟองนะครับแต่ถ้าเกิดเราฟักไข่เล็กๆแบบนี้นะครับ ไข่นกกระทานี่ก็น่าจะได้เป็นร้อยฝาฟองอยู่นะครับเพราะว่าข้างในนี้เป็นเราสามารถใส่ตะกร้าลงไปนะครับใส่ทั้งตะกร้าลงไปแล้วได้เลยนะครับแล้วเอาไข่ใส่ลงไปก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสำหรับตู้ฟักหรือไม่ก็เป็นตู้ที่แบบ เตรียมพร้อมไว้นะครับติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีเราเลี้ยงนกบางทีบางบ้านเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับเพราะพันธุ์นกเขาใหญ่หรือว่านกแก้วหรือว่านกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกิดเหตุฉุกเฉินแม่มันไม่ฟักนะครับหรือว่ายังไงนะครับเราก็สามารถเอามาใส่ในตู้กกได้นะครับตู้กกนี้เราอยากใช้งานก็เราเสียบไฟนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเราดูแค่อุณหภูมิแล้วก็ ความชื้นให้เหมาะสมนะครับสำหรับความชื้นนะครับเราจะมีพื้นที่ด้านล่างไว้ใส่น้ำนะครับถ้าเกิดมันต่ำกว่าที่เรากำหนดเพราะอุณหภูมิที่ผมฟักส่วนใหญ่มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับต่ำสุดต่ำจริงๆอย่างน้ำแห้งหมดนะครับก็ไม่เกิน 57 57% นะครับไม่เกิน57แล้วก็เติมน้ำนะครับเหมือนเราใช้แก้วไม่เติมน้ำสัก2แก้วนะครับเติมน้ำก็มันก็ไม่ถึงไข่นะครับไม่ถึงไข่ พอสักพักพออุณหภูมิมันเริ่มทำงาน คงที่มันก็ตกอยู่ที่ประมาณ60กว่าๆเหมือนเดิมนะครับ63 65 68อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมันแห้งลงมานะครับนี่ก็ อันนี้ในตู้มีน้ำนิดเดียวนะครับมีแค่นิดเดียวเพราะว่าผมเติมมันก่อนแล้วก็มันก็แห้งแต่อุณหภูมิ เปอร์เซ็นต์มันยังได้อยู่ที่63นะครับ 63% นะครับนี่มันก็เริ่มทำงานวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับในหลักการฟักไข่นะครับพอถึง 37.5 มันก็หยุดการทำงาน เมื่ออุณหภูมิต่ำลงมาถึง37มันก็ทำงานต่อซึ่งทำให้เห็นว่าอุณหภูมิภายในตู้นี้ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า37แน่นอนนะครับเพราะว่าพอตู้ทำงานนะครับ ประมาณสัก20วินาทีนะครับจาก 37.0 มันก็เป็น 37.1 เลยซึ่งมันไม่ได้ลดเป็น37 36.9 36.8 หรือ 36.7 มันไม่ได้ลดนะครับซึ่งเป็นว่าปรากฏว่าอุณหภูมิน่ะมันก็37คงที่นะครับ มันจะไปตัดที่ 37.5 นะครับท่านสมาชิกจะดู นะครับดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับน่าจะเห็นนะครับตัวเลข ครับตัน 37.5 ครับระบบตัดการทำงานซึ่งอุณหภูมิณตอนที่ตู้หยุดการทำงานอุณหภูมิมันก็อยู่ที่ 37.5 นะครับมันไม่ได้กระเตื้องนะครับมันไม่ได้กระเตื้องเป็น 36.6 7.8 หรือไป 38 เลย มันไม่ได้กระเตื้องนะครับซึ่งในลักษณะนี้นะครับ อุณหภูมิคงที่นะครับ ถือว่าตู้เนี่ย ใช้งานได้ 100% เต็มนะครับในส่วนของการฟักไข่ บางตู้ บางอุปกรณ์นะครับผมเคยประกอบแล้วก็ผมเคยทดสอบนะครับซึ่งผมตั้งอุณหภูมิเท่ากันนะครับ37ไปตัดที่ 37.5 แต่บางตู้นะครับมันจะกระเตื้องขึ้นไปเป็น36 37 38 37.8 38 38 กว่าก็มีนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่า ภายในตู้เนี่ยอุณหภูมิไม่คงที่ ไข่พวกนี้ จะมีปัญหานะครับจะมีปัญหาฟักไม่ออกมีตายโครม อะไรอย่างนี้นะครับแต่คือสำหรับตู้นี้ผลิตมาจากกล่อง อเนกประสงค์นะครับแต่คือผมออกแบบ จากคนอื่นมาคือผมจะเอาทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใส่ไว้ในตู้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับที่ฝาผมไม่มีอะไรนะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับถ้าเกิดเอาไว้ที่ฝานะครับเวลาเราเปิดมาหลอดไฟพัดลมอะไรอย่างนี้มันจะเกะกะนะครับมันจะเกะกะผมก็เลยออกแบบเป็นแบบนี้ซึ่งพอออกแบบเป็นแบบนี้ก็ปรากฏว่าตู้อุณหภูมินะครับมันจะนิ่ง นิ่งนิ่งดีมากนะครับซึ่งผมลองจะเอาไปส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ตู้มันตัดก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ตู้มันตัดนี่ถ้าเกิดเราเปิด ถ้าเกิดเราเปิด ฝาออกนะครับอุณหภูมินะครับมันจะลดลงนิดนึงเนื่องจากว่าอุณหภูมิมันระบายออก ทางฝาข้างบนนะครับซึ่งในตัวนี้ ท่านสมาชิกแต่เวลากลับไข่ท่านสมาชิกก็ สามารถที่จะถอดปลั๊กออกได้นะครับ ชั่วขณะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ เราปิดไว้นะครับอุณหภูมิก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มันก็ขึ้นไปที่ 37.5 แล้วก็ตัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงมาที่ 37.0 มันก็ทำงานแบบนี้เป็นปกติ นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไข่ข้างในให้ดูนะครับผมรอให้อุณหภูมิมันตัดให้ไฟมันดับก่อนนะครับ ต้องให้ไฟมันดับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการระบายอากาศนะครับ จะให้ตู้มันร้อนอบอ้าวหรือไม่หรือยังไงนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการเจาะรูด้วยนะครับ บางทีเจาะรูเยอะเกินไปอุณหภูมิมันก็ลดลงเร็วนะครับเครื่องก็ทำงานเร็ว นะครับซึ่งอุณหภูมิมันก็จะไม่นิ่งบางทีมัน เนี่ยนะครับเนี่ยพอถึง 37.5 นะครับมันก็นิ่งเลยนะครับนิ่งเลย นะครับ กระเตื้องไปนิดนึงนะครับ36เนื่องจากว่าเราเปิดฝามันเมื่อกี้นะครับ กระเตื้องไปจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ของการฟักไข่นะครับมันก็ยังไม่ได้ มีผลกระทบนะครับเพราะว่า 37.6 ไปถึง 37.8 อะไรอย่างนี้นะครับไม่มีผลกระทบ แต่ถ้าเกิดไปถึง 38 นานๆกว่าจะทำงานกว่าจะลดลงนะครับอันนี้ก็มีผลกับไข่โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิมันจะนิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับจะนิ่งอยู่ประมาณนี้มันก็ค่อยลดลงค่อยๆลดลงไม่ได้ลดลงวบนะครับถ้าเกิดลดลงวบเนี่ยก็หมายถึงรูนะครับรูที่เราเจาะเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับช่องระบายอากาศมันเยอะเกิน อากาศก็ถ่ายเทออกอย่างเดียวนะครับออกเร็วแล้วก็ตู้ลดลงเร็วอุณหภูมิลดลงเร็วเครื่องก็ทำงานแบบนี้นะครับมันไม่นิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดตู้ที่ดีตู้ที่มีคุณภาพนะครับอุณหภูมิจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะค่อยๆนิ่ง ค่อยๆลดใช้เวลา นะครับ แต่เวลามันทำงานนะครับจาก 37.0 มาถึง 37.5 เนี่ยมันจะต้อง ใช้เวลาไม่นานนักนะครับก็ประมาณ1 นาทีไม่เกินนะครับไม่เกิน1 นาทีมันก็ตัดนะครับ แต่มันจะนิ่งอยู่ที่อุณหภูมิที่เรากำหนดไว้ได้นานนะครับนี่ก็คือหลักการทำงานของตู้นะครับนี่ภายในตู้นะครับไม่เห็น นะครับ ต้องขออภัยนะครับมันต้องมีการปรับแสงนะครับ มันต้องมีการปรับแสงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับภายในตู้ สมาชิกท่านไหนนะครับสนใจหรือ มีความรู้ที่จะแนะนำนะครับในการฟักไข่ หรือประสบการณ์นะครับสามารถเล่า ต่อกันได้นะครับภายในคลิป คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนไหนนะครับที่ขาดตกบกพร่องไปผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับยินดี รับคำติชมและคำแนะนำเพื่อจะนำไปปรับปรุงช่องนอกกรงให้ดีขึ้นนะครับผมจะถ่าย เรื่อยๆนะครับที่ผมจะ ไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนกเขาใหญ่ที่ผมเลี้ยงนะครับผมก็พยายาม หาเวลามาถ่ายให้กับท่านสมาชิกได้ชมกันนะครับมันยังมีนกเขามี นกแก้วที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับเอาเป็นว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์เลี้ยงมาโดยตรงนะครับใครเป็นแบบไหนนะครับ ฝากนะครับมาแนะนำหรือมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่ช่องนกนอกกรงนะครับยินดีนำความรู้ของท่านมาปรับปรุงแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ที่ผมมีให้กับท่านสมาชิกเพื่อไปพัฒนาหรือปรับปรุงในการเลี้ยงนกสำหรับคุณรักนกโดยตรงนะครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ